เรื่องจริงผ่านจอ
ชื่ออะไรอ่ะน้องแมวอ่ะ
ชื่ออั่งเปาค่ะ
ชื่ออังเปา นิสัยน้องเป็นไงอังเปา
ขี้อ้อนมากเลย อยากให้เอาแมวมาคืนค่ะ
อืมเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าห่วงแมวมาก
คุณปัญญาพรผู้เสียหายมีน้ำเสียงสั่นเครือ สืบเนื่องมาจากเธอรู้สึกเป็นห่วงเจ้าอ่างเปา แมวพันธุ์เปอร์เซียเพศผู้สีขาวอายุเจ็ดเดือน แมวที่เธอทั้งรักและห่วงทุกครั้ง ระหว่างออกไปทำงานโรงงานในช่วงกะกลางคืน จึงต้องปล่อยอ่างเปาให้อยู่เพียงลำพัง จนเธอมารู้ในตอนเช้าหลังกลับถึงห้องว่า เจ้าอ่างเปาถูกคนร้ายรายนี้ขโมยไปแล้ว
อ่า ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาค่ะ สวมหมวกกันน็อกสีขาว แล้วก็มาจอดไว้ตรง
อืม
ในหอ แล้วก็เดินมาเริ่มจากการปิดกล้องก่อน
เหตุการณ์นี้เริ่มต้นในช่วงเวลาตีสามครึ่งของวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังจากคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หอพักแห่งนี้ที่ตั้งอยู่ในอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เขาตรงมายังบริเวณทางขึ้นหอพักโดยจะสังเกตเห็นว่าคนร้ายรายนี้พกอาวุธบางอย่างมาด้วย ขณะพยายามลงมือถอดปลั๊กกล้องวงจรปิด ในช่วงยามวิกาลเช่นนี้คนในหอพักส่วนใหญ่กำลังหลับไหลและบางห้องก็ไม่มีคนอยู่ คนร้ายจึงพยายามหาจังหวะงัดห้องเพื่อเข้าไปขโมยทรัพย์สิน ระหว่างลงมือเขาก็เหลือบไปเห็นกล้องวงจรปิด แล้วก็เหลือบไปเห็นไม้กวาดเขาจึงใช้ไม้กวาดบังหน้าตัวเอง แล้วก็เดินไปปิดกล้องวงจรปิดตัวที่สองของหอพักแห่งนี้
แล้วก็ปิดกล้องสองตัว แล้วก็เริ่มงัด แล้วห้องหนูเป็นห้องสุดท้ายที่โดนงัด
อืม
ก่อนที่จะขับออกไป
มีห้องอีกห้องหนึ่งโดนด้วยได้ทรัพย์สินอะไรไปบ้างที่เรารู้
เท่าที่รู้ก็ประมาณว่ามีทองค่ะ แล้วก็เงินสด แล้วก็อีกห้องหนึ่งก็โดนกุญแจรถยนต์เหมือนกัน ได้กุญแจรถยนต์ไปสองห้อง
ผ่านมากว่าครึ่งชั่วโมงกับภาพเหตุการณ์ที่เห็นอยู่ในตอนนี้ คนร้ายได้ลงมืองัดห้องมาแล้วถึงสามห้อง และก็ได้ขโมยทรัพย์สินบางส่วนไปแล้ว หนึ่งในนั้นก็คือห้องของคุณปัญญาพรที่คนร้ายงัดเข้าไปขโมยกุญแจรถยนต์พระเครื่องห้าองค์รวมมูลค่าประมาณ ห้าหมื่น บาทและกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบพร้อมกับแมวอีกหนึ่งตัวที่เธอรักและห่วงมากที่สุด หลังเกิดเหตุผู้เสียหายได้เข้ามาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้แล้ว ทุกวันนี้เธออยากวอนขอเจ้าอ่างเปาคืนเพราะเป็นแมวที่เธอเลี้ยงมาตั้งแต่มันมีอายุได้สองเดือน เลี้ยงด้วยความรักและผูกพัน
อยากให้เอาแมวมาคืนค่ะ
อืมเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าห่วงแมวมาก
อืม ถ้าแมวอยู่ทุกวันนี้เราต้องทำยังไงกับแมวมั่งถ้าแบบเรากลับเลิกงานกลับมา
ถ้ากลับห้องมาก็คือเจอแล้ว
เก้าวันหลังจากเกิดเหตุเธอเฝ้ารออยากจะเจอกับเจ้าอ่างเปา พร้อมทั้งพยายามหาทางป้องกันให้แน่นหนามากขึ้นเพื่อไม่ให้โจรแสบรายนี้ย่ามใจเข้ามางัดห้องได้โดยง่าย คงต้องหาทางเพิ่มมาตรการป้องกันให้ทันกับพฤติกรรมของโจรย่องเบาต่อไปครับ เพราะเดี๋ยวนี้คนร้ายไม่เกรงกลัวกล้องวงจรปิดแล้วครับ เรื่องจริงผ่านจอ